มาฮะ วันนี้เราก็จะมาลุยบอสกันอีกเช่นเคยนะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมจะอยู่ที่ ไอ ดี รองแล้วกันจะไม่ได้อยู่ที่ ไอ ดี หลักนะครับ เพราะว่าอยากจะให้ดูว่าต่อให้ของยังไม่ได้สูงมากเนี่ย มันก็ยังพอสู้ได้นะครับกับบอสตัวนี้ นั่นก็คือบอสแบ็กสมิธนั่นเองนะครับ อ่าเนี่ยด่านสกัดกั้น นี่ครับ บอสแบ็กสมิธ ซึ่งบอสตัวนี้มันค่อนข้างจะ ต้องใช้หลากหลายวิธีที่จะชนะไอ้บอสตัวนี้นะครับผม การจัดทีมที่จะสู้กับบอสของตัวแบ็กสมิธเนี่ยบอกเลยว่า อันเนี้ยต้องเป็นทีมที่ค่อนข้างสมดุล ไม่ได้เป็นเหมือนบอสตัวอื่นๆนะฮะ อย่างเช่นรถไฟเนี่ยต้องเน้นโจมตีอะไรพวกนี้ใช่ไหมโมเดอร์เนียก็ยิงคอก็จบละ ไอตัวบอสตัวนี้อาวุธมันมีอยู่สองส่วน แต่ว่า ทำลายค่อนข้างยากนะฮะ ค่อนข้างยากแล้วก็มันค่อนข้างถึก เพราะงั้นต้องใช้ระยะเวลาเราต้องมีตัวฮิลอย่างน้อยต้องมีตัวฮิลที่ฮิลแรงๆ อ่าอย่างผมเนี้ย ผมว่ามันทุกคนเนี่ยน่าจะเปิดได้ง่ายๆ อย่างแมรี่เงี้ย แมรี่เนี่ยก็ฮิลแรงนะ เปิด ulti แล้วก็ฮิลแรงด้วย ผมว่าแมรี่น่าจะออกบ่อยทุกคนน่ะ ก็ ก็น่าจะมี ก็น่าจะมี คิดว่านะ แต่ผมก็ ผม ผมแค่คิดว่าเฉยๆ และนอยเนี่ย นอยก็เป็นตัวฮิลได้เหมือนกัน อ่า แล้วนอยถ้าอย่างเงี้ย มีนอยกับแมรี่เนี่ย อ่า อันนี้ก็พอช่วยไปได้แบบระดับหนึ่ง มาดูแมรี่ของผมนะ แมรี่ของผมเนี่ย skill เวลสี่นะครับ ยังอัพไม่เต็ม นอยก็อัพแค่หกนะ skill ยังไม่เต็มเหมือนกัน ชุดก็ เนี่ยมีบวกแค่หมวกหมวกห้าอย่างเดียวที่เหลือเสื้อก็ยังไม่ได้บวกอะไรชุดนี่ แมรี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย ไม่ได้บวกอะไรสักอย่างเลย แล้วก็อ่าตัวอีเล็กอีกตัวหนึ่งที่เพิ่งได้มา อันนี้ก็สาย sup เหมือนกัน ก็ชุดก็ยังไม่ได้บวก skill ก็ยังเวลสี่ยังไม่ได้อัพเหมือนกัน จะมีแค่เนี่ยหมวกแดงที่เป็นตัวทำ damage นะฮะ ที่อัพเยอะๆ ดู เวตตี้ผมเองเนี่ย skill ยังไม่อัพซ้ำไปนะฮะ skill ยังเวลหนึ่งอยู่เลย <laughs> นะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูกันว่าทีมแบบเนี้ยมันจะไปได้ไกลแค่ไหน ยังไงเดี๋ยวรอบนี้ก็อธิบายก่อนแล้วกันนะครับ ว่าการโจมตีมันจะโจมตีมาเป็นแบบไหนบ้าง mechanic ของบอสมันทำอะไรยังไงบ้างเนาะ นี่ฮะ ตัวของแบ็กสมิธเนี่ย จะมีการกระโดดก่อนหนึ่งทีนะครับผม แล้วก็จะมาเตรียมปล่อยระเบิด ทีเนี้ย เราก็ต้องให้ตัวเวตตี้ที่เป็นปืนยิงระเบิดนะครับผม ยิงทำลายระเบิดไว้ไม่งั้นน่ะ ระเบิดมันแรงมาก โดนเนี่ยตายได้เลย และการโจมตีที่เป็นเสียงปืนเมื่อกี้เนี่ย อันนั้นอ่ะ มันยังไม่แรงขนาดโดนระเบิดนะ อันนี้ระเบิดเนี่ยห้ามโดนเด็ดขาด ยังไงเราก็ต้องยิงทิ้งไว้ก่อน แล้วก็คำนวณดีๆด้วยนะครับ ปืนยิงระเบิดเนี่ยมันโหลดนาน แล้วก็ ถ้าเราไม่คำนวณดีๆเนี่ย แน่นอนว่าเราเสียเปรียบมากๆ ลูกระเบิดบางทีมันจะมาถึงตัวก่อนที่จะนี้ด้วยซ้ำไปอ่ะ อย่าไปยิงเพลินนะฮะ เหลือลูกกระสุนไว้บ้างสักสองสามนัดอ่ะ สักสามสี่นัดอ่ะ เพราะว่าตัวเวตี้เองเนี่ยชาร์จเต็มเนี่ยใช้ประมาณสองหรือสามที อุ้ยยิงพลาดชิบหายตายฮะเกือบไปแล้ว เห็นไหมเมื่อกี้พลาดหัว หัวใจตกลงไปอยู่ตาตุ่ม เนี่ยฮะยังไงต้องรีบยิงก่อนตอนที่มันอยู่ไกลๆเพราะว่า ถ้ายิงใกล้ๆอ่ะปืนระเบิดอ่ะมันค่อนข้างจะอยู่ดีเมื่อกี้เห็นไหมยิงทะลุ ช่องไปเลยอ่ะ เนี่ยพอมันปล่อยรอมันปล่อยออกมาแล้วเราก็ยิงแต่ว่าเนี่ยหมวกแดงมันเปิด burst มันก็สบายหน่อย มันยิงทิ้งหมดอ่าเตรียมตัวเดี๋ยวพอมันเหลือสองหลอดอ่ะมันจะเปลี่ยนวิธีการโจมตี ยังไงเราก็ต้องให้ตัวเวตี้ครับเป็นคนยิงระเบิดทิ้ง เพราะว่าปืนระเบิดอ่ะมันยิงแค่สามนัด ลูกกระสุนอันนี้มันจะระเบิดเลยแต่อันเนี้ยอันนี้มันจะลำบากตรงนี้นี่แหละ ล่วงแน่ นี่อันนี้อันนี้ยังพอหลบได้นะฮะถ้าบังเกอร์เรายังไม่พังนะ หลบหลังบังเกอร์ได้อยู่ เอาลืมลูกกระสุน reload เร็ว อ่ะอันนี้มันเปลี่ยนแล้วนะฮะมันเปลี่ยนไปยิงธรรมดาก่อนแล้วค่อยมาปล่อยระเบิด ไอตอนที่ลูกกระสุนไอเลือดมันเหลือสองหลอดแต่ว่ายิงแป๊บเดียวก็ระเบิดอยู่ดี อันนี้ฮะ รีบยิงนะครับผมอันนี้ผมเสียแล้วผมพลาดแล้วเนี่ยตายตัว ตายไปหนึ่งตัว ลืมมอง เดี๋ยวพอเหลือหลอดเดียวมันจะยิงถี่ขึ้น นี่แต่อันเนี้ย ถ้า burst ของ เนี่ยฮะถ้าตั้งหลักทันอ่ะมันยังพอทันอยู่นะ แต่เนี้ยของมันยังไม่แรง
私のライブどうだった？
อันเนี้ยคือมันเป็นตัวรองเป็น ไอ ดี รองผมอย่างที่ทุกคนเห็นว่าทีมอันนี้ที่เป็น ไอ ดี รองของผมเนี่ยอย่างที่เห็นครับของไม่ได้บวกอะไรไม่ได้แรงมีตัวแรงตัวเดียวก็คือตัวทำ damage ก็คือตัวของหมวกแดงนั่นเองตัวเวนตี้ก็อย่างที่เห็นนะ skill ก็ยังเลเวลหนึ่ง นั่นก็คือยังเกือบจบเลยนะยังเกือบจบเลย อันเนี้ยแค่ว่า ยิงมันยังไม่แรงพอไอตัว damage ของเวนตี้อ่ะ มันยังไม่แรงพอที่จะไปทำลายไอจุดสีแดงอ่ะทีนี้ ลองดูผมจะผมจะให้ดูถ้าไม่ใช่เป็นปืนระเบิด เป็นปืนอย่างอื่นแทงนี่อันนี้ตัวอันนี้ตัวผมก็แรงน่าดูเหมือนกันนะโดโรธีเนี่ยอ่ะเอาปืนยิงระเบิดออกนะฮะ เอาเวนตี้ออกเวนตี้ออกจะให้ดูถึงความแตกต่างเลยว่าปืนยิงระเบิดกับปืนกลหรือปืนอื่นๆเวลายิงระเบิดที่มันลอยมามันเป็นยังไง มายิง ดูฮะ ดูครับ ดูฮะ นี่คือ Attack นี่คือ Attack สูงแล้วเหมือนกันนะลอยมาถึงนี่เลยนะเอาปืนกลยิงครับรัวถี่ยิบรัวถี่ยิบ รัวถี่ยิบรัวถี่ยิบ นี่ฮะ มันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมฮะ อันนี้โดโรธีเก่งกว่านะ โดโรธีเก่งกว่าตัวของเวตตี้ด้วยนะ เพราะว่าตัวโดโรธีของผมอะอัพชุดมาค่อนข้างเยอะแล้วล่ะ แถมเป็นธาตุน้ำด้วย ยิงระเบิดที่ลอยมายังสู้เวตตี้ไม่ได้เลย ยังสู้สู้ปืนระเบิดไม่ได้เลย พี่แล้วปืนลูกซองไม่ได้เหรอปืนลูกซองครับลองให้เลยนี่ปืนลูกซอง มาดูกันว่าปืนลูกซองจะเป็นยังไง นี่เลย buff ปืนลูกซองด้วยนี่มา มาลองกันดู ปืนลูกซอง มาลองให้เห็นเห็นกันไปเลย นี่ยิงคนเดียวดูครับ ยิงคนเดียว ยิงคนเดียวปึ้งนี่ฮะ ดูฮะ ด้วยความที่มันอยู่ไกลอ่ะ กระสุนมันเลยโดนไม่เต็มอ่ะ เห็นไหมครับผม อันนี้ลองให้ดูกันแบบชัดๆแล้วนะ คือตัวทำ damage หลักๆอ่ะของผมก็ยังเป็นหมวกแดงอยู่ดี เพราะว่า ไอ ดี ผมอ่ะมันหมวกแดงมันทำ damage ได้เยอะสุดแล้ว มันจะได้เห็นไงครับว่าการเปลี่ยนอาวุธของแต่ละตัวมันสุขสบายแค่ไหนสำหรับคนเลเวลน้อยๆ ที่ว่าของยังไม่ได้แรงมากๆอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยฮะ ก็อย่างที่เห็นครับเวลาเราเลเวลยังน้อยอยู่ของยังน้อยอยู่เนี่ย มันก็ต้องอาศัยเทคนิคอะว่าเออบอสแต่ละตัวมันมีการโจมตีอะไรยังไง แล้วก็จะใช้วิธีไหนในการผ่านได้ง่าย ทีนี้นะฮะ ถ้าใครมีอันนี้ถือว่าใครมีตัวละครบองกับนัวเนี่ย ถือว่าคุณโชคดีไปแบบคุณก็จะผ่านอันนี้ได้ง่ายขึ้นนะฮะ เพราะว่าตัวบองกับนัวเนี่ย ถ้าคู่กันเนี่ยจะทำงานได้มีประสิทธิภาพมาก เพราะว่าตัวของบองเองเนี่ยมีทั้งป้องกันมีทั้ง heal นะฮะ แล้วก็ heal ทั้งนอกและใน burst ถือว่าดีมาก ส่วนตัวของนัวเองเนี่ยก็มีเพิ่ม Attack นะฮะ ก็มี buff เพิ่ม Attack เห็นไหม ก็ถือว่าเป็นสองพี่น้องที่ buff ช่วยทีมได้ดีมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วคุณก็จะไปใส่ตัวที่ทำ damage ได้ แล้วก็เพิ่มตัว buff damage ได้อะอย่างลิเตอร์เงี้ยใส่ลิเตอร์เข้าไปนะฮะไว้เอาไว้ buff ตอน burst เพิ่ม Attack เข้าไปอีก จะใช้ตัวอื่นดีไหม เหลือใช้หมวกแดงเนี่ย หมวกแดงมันผ่านแน่ๆอยู่แล้วอ่ะ ไอดีเนี้ย อ่าให้ดูแล้วกันอ่ะ เพิ่ม damage เป็นตัวของหมวกแดงตัวทำ damage แล้วก็ตัวเพิ่ม buff damage ให้อีกตัวหนึ่งเอาเป็นเหยียนแล้วกัน เหยียนเนี่ยจะเพิ่ม damage charge
じゃないで。
มันก็จะช่วยทำให้ damage ของตัวหมวกแดงอ่ะแรงขึ้นมาอีกอ่ะมาดูกันนะฮะ อันนี้ผ่านชิวๆผ่านชิวๆแบบ ไม่ต้องมีตัวของอันนี้เลยอ่ะ ไม่มีตัวของวิตตี้มาช่วยก็ผ่านได้อ่ะ นี่ฮะ เราเล่นตัวบอง เออเราเล่นตัวนัว เคลียร์สบายๆ ปืนจะพังแล้วน่ะ buff ของบองมันค่อนข้างแรงแหละ สร้าง damage ได้ดีมาก อ่า มีตัวเหยียนเนี่ยที่เป็นปืนระเบิดทำให้ยิงไอตัวนั้นน่ะได้ง่าย ยิงตัวระเบิดที่มันลอยมาได้ง่ายขึ้น มาอีกรอบ อ่า มาทำไม ระเบิดไป มา มา มาแล้วหลบหลังป้อม นี่ ไงล่ะ ถ้ายิงไม่แตกก็หลบหลังป้อมเอา นะฮะ ผ่านไปชิวๆฮะ เลือดแบบลดไปนิดเดียวเองอะ จบแล้วฮะ เรียบร้อย ผ่านแบบชิวๆ ทีมนี้เนี่ยก็จะสบั่นแบบสบายๆหน่อย เพราะว่าตัว support มันดี ตัวบองกับนัวมาเป็นคู่กันแบบเนี้ย สบายเลย heal ก็มี เพิ่ม damage ก็มี ที่เหลือคุณก็ไปอัดตัวแรงๆเอา มีตัว heal อยู่แล้วตัวเดียว มีตัว heal ตัวนี้ตัวเดียวพอเลยนะฮะ ก็ไปอัดตัวเพิ่ม damage เอา ก็จบกันแบบง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับผมก็น่าจะประมาณนี้นะฮะ ก็อย่างที่เห็นนะครับผมว่า เอ่อ มีตัว damage ดีก็มีชัยไปกว่าครึ่ง ว่าไปนั่นก็ไม่เชิงนะครับผมสำหรับตัวแบ็กสมิธเนี่ยก็ต้องมี heal ยังไงต้องมีนะครับผมต่อให้ยิงแรงแค่ไหนก็แล้วแต่ตัวแบ็กสมิธมันค่อนข้างถึก มันไม่ได้จะล้มมันได้ง่ายๆภายในแป๊บเดียว และอีกอย่างคือมันมีการโจมตีเรื่อยๆ เพราะงั้นแล้วเนี่ยมีตัว heal เอาไว้ดีกว่านะครับผมหาตัว heal แรงๆ ถ้าไม่แรงก็ใส่ตัว heal ไปสักสองตัว อย่างที่ผมได้ลองจัดทีมให้ดูเมื่อตอนตอนต้นนะครับผม ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการสู้กับตัวของแบ็กสมิธเนี่ย
一人でいるのは嫌いじゃない。
จุดสำคัญเลยก็คือระเบิดที่มันปล่อยออกมานั่นแหละครับผมอันนั้นแรงสุด
ずっと一人ってのは嫌だ。
อันนั้นอ่ะที่เราห้ามโดนเลย เพราะงั้นหา หาพวกตัวละครที่มีปืนยิงระเบิดอะ ไปคอยยิงดักไว้ ก็จะทำให้ปลอดภัยกว่านะครับสำหรับคนที่ของยังไม่ถึงอะนะฮะ โอเคครับผมก็น่าจะครบถ้วนนะครับ แต่ว่าถ้าตกหล่นตรงไหนยังไง เพื่อนคนไหนมีอะไรที่จะแนะนำหรือนำเสนอเนี่ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ แลกเปลี่ยนกันได้นะครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาถึงณตอนนี้นะฮะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่อง
一人でいるのは嫌いじゃないよ。
ซี เอ Story นะครับผม แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากช่องเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
ずっと一人ってのは嫌だ。
สวัสดีครับ